อุ้ย เห็นไหมล่ะ เออ กล้องครับหลุด กล้องก็ไม่ได้ standby ไว้ หลุดก็หลุดแบบนี้อีก เออ แบบนี้แล้วว่า เฮ้ ก็ไม่รู้พูดยังไงล่ะครับ นะ ออกมาดูเต็มที่เต็มคาราเบล <laughs> หลุดครับ อ่อนซ้อมมานานเนี่ยไอ้ไก่ เอาครับนะ เอานี่ เฮ้ยรางวัลปลอบใจครับนี่ ทะลุกะโหลกเลยครับรางวัลปลอบใจตัวนี้ จากที่หลุดเมื่อกี้นะครับตีมาซอกนี้ ชัดเลยนี่ ผมให้ดูครับตัวเบ็ดที่แถมมาสองโอนี้ มันทะลุกะโหลกเลยนะครับนะนี่เห็นไหม อาจจะรุนแรงไปหน่อยแต่เรื่องจริงครับไปเก็บ เก็บหมดครับ
หมด
อืม